แฟนๆถึงกับเขินตัวบิด เมื่อนนกุลชานนท์โพสต์คลิปทำสิ่งนี้หลังจากที่แอฟทักษอรได้คอมเมนต์ขอ เรียกได้ว่าแฟนๆแห่เชียร์ให้เลื่อนสถานะจากคู่จิ้นให้เป็นคู่จริงของนางเอกสาวแอฟทักษอร และนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์โดยแอฟก็ได้ออกมาตอบความสัมพันธ์เอาไว้แล้วว่า เป็นคนที่ให้กำลังใจและ support ในตอนนี้ส่วนสถานะยังไม่ได้มีเวลาสรุปอะไรขนาดนั้น ถามว่ารู้ไหมว่าที่นนท์ทำให้คือรู้เพราะตอนอยู่งานคือหันไปก็เจอเขา อีกทั้งยังมีโมเมนต์ของทั้งคู่ที่คอมเมนต์กันไปกันมาในอินสตาแกรมรวมไปถึงโมเมนต์ที่นนกุล โพสต์ภาพคู่อวยพรวันเกิดแอฟทำเอาแฟนๆลุ้นจนไม่ติดอยู่กับที่กันเลยทีเดียว ชวนเขินแอฟโผล่คอมเมนต์นนกุล ซึ่งก่อนหน้านี้นนกุลได้ออกมาโพสต์ภาพหล่อเรียกน้ำย่อยลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่า เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาหวังว่าเสียงจะไม่บาดหูทุกคนจนเกินไปนะครับ Honor to be here ครับ Hope my voice don't hurt your eardrum too much แอล โอ แอล เครื่องหมายสี่เหลี่ยมร้องข้ามกำแพง โดยเจ้าตัวได้ไปเป็นแขกรับเชิญหลังกำแพงของ เจเจ กฤษณภูมิ ซึ่งภาพเซตนี้มาในลุคเสื้อเชิ้ตสีขาวผูกเนคไทสีดำพร้อมสวมเสื้อโค้ทสีเขียวใบไม้ทับด้านนอก กระทั่งแอฟได้โผล่คอมเมนต์ใต้ภาพนนกุลเอาไว้ว่าอยากฟังฟังอีโมจิหน้ายิ้มหัวใจด้านนนกุล ก็ได้คอมเมนต์ตอบกลับทำแฟนๆชวนเขินว่าเดี๋ยวลิปซิงค์ให้ฟังครับอีโมจิหน้าหัวเราะนนกุลอัดคลิปทำสิ่งที่แอฟขอไว้ ล่าสุดทำเอาแฟนๆอุดปากกรี๊ดไม่ไหวเมื่อนนกุลโพสต์คลิปทำสิ่งที่แอฟขอไว้ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นคลิปลิปซิงค์เพลงบักคนชั่วพร้อมระบุแคปชั่นว่าหิวปลาปิ้งเลย face stretching before sleeping งานนี้ด้านแฟนๆแห่คอมเมนต์สนั่นอาทิพี่แอฟอยู่ไหนมาดูเร็วๆค่ะพี่แอฟมาดูเร็วๆๆห้าสิบห้า นนบอกไว้จะลิปซิงค์ให้ฟังเป็นต้น